บรรยากาศหลังบ้าน หลังฝนตกเมื่อคืน โอ้ย บ้านฉันก็ไม่แล้วสักทีเกเอ้ยเนี่ย ฝนตก ฝนตก
อ่ะเดี๋ยวไปไหม เอ๊ะ
โอ้โห ห้องน้ำมันแยกออกจากบ้านแล้วเฮ้ย พอแล้ว ตัดเครือเถอะ ตัดกล้วย อุ้ยอุ้ยอุ้ยหมดกัด เอาออกจากหน้าต่างก็ด้วย
เดี๋ยวกินหนักตรงนี้เลย เอาเอาตอนนี้
นี่ดิคอมันนี่
ฮะ
นี่ดิตัวหนึ่ง
เครือยังสวยนะ อืม
ห้องน้ำมันแยกออกจากตัวบ้านแล้ววะ เล่าแล้วเนาะ
อะไร
แยกออก ตัดยอดมันเถอะ
จะเอารากต้นกล้วยลงบ่อเลย
ก็ก็ตัดยอดมันก่อน
รากมันไปทางไหน
โอ้ยหมด กัดขา อีกเครือหนึ่ง กล้วย ต้นไม้สูงสูงเนาะ
งามเนาะ
ต้นกล้วยแบบสูงมาก กล้วยน้ำว้า
คือป่าไม่บัวเหรอ
เล็กอันนี้ก็เลยมาอยู่แบบไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย สีลาย สีลาย สวนกล้วย สวนกล้วย ฝนตกแบบงามมากเลย ดูสวนมะนาว มะนาวเต็มต้นเลย โอ้ยังแข็งอยู่เลย แข็งมาก ลูกใหญ่นะแต่ว่า แต่ว่าเปลือกมันยังแข็งอยู่เลย ชมสวนชมสวนหลังฝนตกเมื่อคืนนี่ ปลาบ้วนระบุดระบุดเลยปลาดุก
ลงไม่ได้นะ ลงกัด
บรรยากาศหลังบ้าน บ้านก็ยังไม่แล้วไม่เสร็จไม่ทั่ว ทำบ้านกับบ้านปลายไปเรื่อยแกเอ้ย งบประมาณไม่ถึงก็ไม่ได้สักที อันนี้ก็รอใส่แต่หน้าต่างประตูเท่านั้นแหละแกเอ้ย ได้ประตูหน้าต่างแล้วก็ โอ้ยพ่อมัน เนี่ยกอไผ่มัน ต้องตัดออกแล้วนี่ เครือหนึ่งก่อน อู้ยต้นกล้วยเนาะซีโอนเนาะ ซับให้เป็ด
โอ้ถ้ามีเครื่องบดนี่บดต้นกล้วย
ปลาดุกก็หลายหลายเกยในบ่อ มุนบุญบนบน เออ ต้นยังใหญ่เว้ย ลากไว้ไหมน่ะ เจ้าต้นกล้วยลงให้ปลา ปลากิน ต้นกล้วยก็สูงสูง เดี๋ยวไปดูบ้านตรงหน้าบ้านก่อน มันเลยจะถูกรางวัลที่หนึ่งสักที จะได้ทำบ้านให้มันเสร็จเนาะ เช้าบรรยากาศ จะต่อมุกหน้าบ้านก็ยังไม่ได้ต่อเลยเก้ย เอ้ย ต้นสะเดาขึ้นละ ต้นสะเดาขึ้นหน้าบ้านแล้วนะ บ้านยุคโควิดนะเนี่ย ยุคโควิดพอดี ได้บ้านหนึ่งหลัง ไม่เสร็จสักที บรรยากาศเช้านี้ ต้นคูณ ต้นคูณอยู่ข้างบ้านพอดีเลย ต้นมะขามยักษ์พันปี ใหญ่มาก ปลูกบ้านทำเป็นบ้านต้นไม้จะสวยมากเลย นี่บรรยากาศรอบๆ ต้นมะรุมอุ้ยแก้วมังกรก็มีสุกแล้วนะ นี่แก้วมังกร สุกแล้ว เพราะ แก้วมังกรหอยตรงเตง นี่อีกสองลูกเขาห่อไว้เนี่ย ขึ้นไปซะสูงเลยเนาะ โอ้ย พอมันแก้วมังกรสุกละ นั่นน่ะอยู่บนยอดน่ะ ต้นมะรุม ฟักเหี่ยวแห้งเต็มต้นเลย กล้วยสองเคีย สองเคียสองเครือ
ที่นี่นะ มดกัดมดกัด
วาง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  โอ้ย มันไม่ใช่มดคันนะมดดำดำอ่ะมดง่ามอ่ะ เฮ้ยเสียงผึ่งเลยนี่ มีผึ่งหรือเปล่าวะ ที่ยังมาเสียงวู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  เอาวางไว้ตรงนี้เลยนะ ฉันก็ไปเดินเห็นมันขี้ดินเหนียวติดตีนเต็มเลย นี่แก้วมังกรต้นนี้ก็มีอีก ออกลูกอยู่เนี่ย กำลังเขียวเขียว โอ้ยลูกนี่งอจน ไม่มีคนเก็บไปกิน อันนี้ต้นไอ้นี่เด้อต้นมะกอกเลยเนี่ย มะกอกน้ำ อุ้ยไม่ใช่มะกอกที่ใส่น้ำพริกเนี่ย อุ้ยมีลูกเลยนะนะ